โอ้อะไรครับนี่คนต่อคิวเลยครับ คืออะไรเอ่ยคืออะไรเอ่ยข้าวมันไก่ยายจันครับผมข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่กรอบครับ
แม่หมดแล้วป่ะหมดแล้วค่ะ
โอ้หมดแล้วแล้วก็บอกโอ้โหนี่ครับพวกคนเยอะมากเลยครับนี่ครับโอ้โหลุมกันเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับชี้พิกัดเลยครับโอ้นี่ครับ เริ่มต้นที่ 20 บาทโอ้โหนี่ต้องมาตำกันแล้วครับผมบอกเลย นี่ครับ
อร่อย
นี่ครับ โอ้อร่อย
อร่อยและถูก
โอ้อร่อยและถูกมากด้วยนะครับผม นี่ครับ
ไม่ได้แล้ว
นี่ครับ ขนมผิงโบราณครับผม นี่อยู่พิกัดหัวรอครับ ถุงละ 45 บาทครับผมขายมากี่ปีแล้วครับ ตรงนี้
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ขายมานานแล้ว
โอ้ขายมานานแล้ว
30-40 ปีแล้ว
30-40 ปีครับผมโอ้โหนี่ดูจากตู้ได้เลยนี่คือเป็นตู้ unlimited เลยนะผมตู้ด้านหลังเลย
หลัง คนขายแก่